นนกุลเหลือเวลาดูใจแอฟ อีก1 ปี ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องแต่งงาน หากไม่เป็นตามแผน ก็จะกลับไปเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม นี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจนับตั้งแต่มีข่าวคราว เรื่องสายตาที่เปลี่ยนไปของนนกุลนั้น การสัมภาษณ์ของเขาทั้งสองคน ก็มีบางอย่างที่น่าสนใจที่จะนำมาวิเคราะห์ ซึ่งมองได้หลากหลายมุมโดยเฉพาะ ในบริบทของความรัก และความสัมพันธ์ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วความรักนั้น มักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีกรอบของเวลา ดังนั้น การกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนเช่นนี้มันจึงดูแปลกตา และขัดแย้งกับภาพจำ ในความรักสุดโรแมนติกของทั้งสองคน ที่มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ตามธรรมชาติ แต่อย่างไรหากมองให้ลึกถึงการกระทำของนนกุล และการตอบสนองของแอปทักษอร หรือว่าทั้งสองคนนั้น ยังพยายามไม่มากพอ นี่เป็นคำถาม อย่างคุณอย่างผมที่ตั้งคำถามขึ้นมา การประกาศกรอบเวลา 3 ปีและเหลืออีก1 ปี นี่มันสะท้อนความต้องการที่ชัดเจน หรือสะท้อนความต้องการความมั่นคงภายในความสัมพันธ์ เพราะการกำหนดเป้าหมายชัดเจนแบบนี้มันเป็นกลไกทางจิตวิทยา ที่จะช่วยให้ควบคุมสถานการณ์ได้และลดความกังวล ในความไม่แน่นอน ของอนาคตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งมนุษย์โดยธรรมชาติ มักไม่ชอบในความไม่แน่นอน การกำหนดกรอบเวลา การวางแผนอนาคต ก็จะช่วยลดความคลุมเครือ ในความสัมพันธ์ และนี่อาจจะสร้างความสบายใจให้กับนนกุล ได้มากกว่าถ้าวันหนึ่ง มันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป การทดสอบความเข้าใจได้ ในความเข้ากัน 3 ปีนั้นเป็นระยะเวลาที่เพียงพอ ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างลึกซึ้ง ในทุกมิติ ทั้งเรื่องทัศนคติเรื่องค่านิยมในการใช้ชีวิต และที่สำคัญคือความคาดหวังต่ออนาคต ที่ถูกกำหนด การกำหนดเส้นตายเช่นนี้นั้นอาจเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ทั้งสองฝ่ายมีความพยายามมากขึ้นที่จะทุ่มเทกับการเรียนรู้และการทุ่มเทในการปรับตัวเข้าหากันอย่างจริงจังหรือไม่ การที่นนกุลนั้นพูดถึงการแต่งงานอย่างชัดเจน ก็เป็นการแสดงความจริงจัง และเป็นการแสดงเจตนาดีของนนกุล ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต่อแอฟทักษอร แต่นี่มันเป็นการส่งสัญญาณถึงแอฟหรือไม่ว่าเขา ไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้เป็นเพียงแค่เรื่องชั่วคราว ดังนั้นการมีทางออกที่ชัดเจน คือการกลับไปเป็นพี่น้องกันหากความสัมพันธ์ไม่เป็นไปตามที่นนกุลคาดหวังไว้ นี่น่าจะเป็นกลไกทางจิตวิทยา ที่เป็นการปกป้องตนเองจากความผิดหวังและความเสียใจที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงทำให้เขาสามารถเข้าสู่ความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่โดยที่รู้ว่า จุดสิ้นสุดนั้นยอมรับได้หากสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผน แต่ ทำไมนนกุลถึงมีเงื่อนไขหรือมีเงื่อนเวลา เพราะการที่ความรักนั้นดูเหมือนจะมีเงื่อนไขหรือมีเงื่อนเวลาในกรณีนี้ มันไม่ได้หมายความว่าความรักของทั้งสองคน จะไม่จริงใจ หรือเป็นเพียงเกม แต่นี่น่าจะเป็นการสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างอารมณ์ และความมีเหตุมีผลในความสัมพันธ์ คุณคิดว่าการกำหนดกรอบเวลาในความสัมพันธ์นั้น เป็นเรื่องที่จำเป็น หรือไม่
ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนเรา เข้าไปดูสินค้าที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ